เรากลับกันมาอีกรอบกับการปั่นฝรั่ง จะปั่นฝรั่งโดยการเล่น Free for All ละกันนะ มันคือการปั่นที่ง่ายดาย เราก็แค่ตีเขาแล้วเขาก็วิ่งไล่ตาม Warrior เลือกได้ไงอ่ะ เอา Bleed ดีกว่า ก็เป็น Mister Bleed ไง แจกของ Berserker ซามูไร ผมเอาซามูไรวิ่งเร็วความเร็วแสง เอา Tower Bridge เอาพื้นดินละกัน เพราะเราติดดินใช่ไหมล่ะ ตี ว้าว ว้าว วิ่งเร็ว โอ้ โอ้ เฮ้ย มองอะไรมึงอะ เอารังแกเพื่อนกู รังแกเพื่อนกู เอามัน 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 เออ สวย สวย เอา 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 เราวิ่งเร็ว เราวิ่งเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ของน้องบอสปะเนี่ย โอ้ย อย่า มาซื้อวิตามินพี่ ผมไง จำผมได้ป่าวที่ผมมาซื้อวิตามินตอนนั้นน่ะ ตอนที่มี โอเค เอามันดิ เอามันดิ เฮ้ย ตกใจ เอา เอา เอามัน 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 เอา เออ เออ เสือ เสือ เฮ้ย มันเมามา ไม่ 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 อุ้ย ไม่ใช่ มันยิงมา เอาไงดีเพื่อน มันเห็นพวกเราแล้วอ่ะ เราเป็นกบฏแล้วอ่ะ มันเห็นพวกเราเป็นกบฏแล้วอ่ะ ทำไงดีวะ เอ้า มึงลงไปเร็ว เอ้า